ราดไป โอ้โห แซลมอนจ้ะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาแบบว่า โอ้โห อลังการงานสร้างแฮงครับพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกกินยำมหาสมุทรนะครับ ยำมหาสมุทรโยกมาทั้งอันนี้เลย ร้านยำโคตรแซ่บสาขายโสธรเหมือนเดิมเจ้าเดิมนะครับผมพี่น้อง อันนี้ยังใส่ไม่หมดนะ เบิ่ง เบิ่ง อีหยังเนี่ย เดี๋ยวขอใส่ไข่ก่อนนี่ ไข่แมงดาใส่ไปอีก มาเป็นกระปุกแบบนี้เลยพี่น้องครับผม ใส่ลงไป ไข่แมงดา โอ้โห ไข่ปูนะครับพี่น้อง อันนี้ไข่ปู เทลงไปเลย ไข่ปู ไข่ปลาริวกิวเนาะตัวนี้เนาะ ริวกิว ริวเซียวอิหยังเพิ่นละ เพิ่นเอิ้น บ่จักชื่อปานใดดอก โอ้ เต็ม <laughs> เต็มเลยพี่น้อง โอ้ มากินช่วยหน่อยนะ เหมือนเดิมเจ้าเดิม เด็ดๆ ราดลงไป โอ้โห ราดน้ำยำ ผมบอกเลยว่า ชุดนี้กินประมาณ น่าจะ 10 คน <laughs> แซลมอนเบิ่งพี่น้อง ฉ่ำๆ เลยจ้า แซลมอน อื้อหือ แซลมอน มาแซ่บๆ กับปังปอนครับผมพี่น้อง มาแซ่บๆ เหมือนกัน อื้อหือ ปู สิกินหยังก่อนดี กั้ง ขอสองไปเลย ราดไป โอ้โห แซลมอน นี่ แซลมอนจ้ะ ไข่ปลาหมึก โอ้โห ใส่พริกไป ผมบอกเลยว่า ผมกินตอนไหนก็มีความสุขตอนนั้นนะ ร้านนี้ สมกับที่ลูกค้าเขาเยอะจริงๆ นะพี่น้องครับผม ปอนบอกอีหลีบ่ได้อวยหรือว่าหยังนะครับ มันแซ่บก็บอกต่อ ไปหาสั่งซื้อเด้อ สินค้าบักหลายอย่างหนึ่ง กินแต่ฮ้านเดียวนี่ล่ะ เบิดประเทศไทย น้ำยำโคตรเด็ด เอาเบิ่งปู อื้อหือ หวานจ่วยๆ มีหลายอย่าง เบิ่งเอา มีกุ้งสด มีกุ้งสุก มีหมูยอ มีปลาหมึก มีไข่แดง ทุกอย่าง เอาเบิ่งปู พี่น้อง หอยแครงก็มี <laughs> หอยนางรมก็มี โอ้โห ไข่แมงดา ใส่น้ำไป ผักอยู่ข้างล่าง หลายหลาย เขามีข้าวโพดให้ด้วย สายบัวก็มีอยู่ข้างล่าง อื้อหือ จากป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ กั้ง ทีเด็ด ขอสอง กั้งนี่สุดยอดจริงๆ อะ หมูยอ ปลาหมึก ใส่ข้าวโพด ครับ เอาอะไรต่อดี ช่วยบอกหน่อย เอาอะไรต่อดีคะ <laughs> ปู เนื้อปู สดแฮง บ่มีกลิ่นคาวเลย แซลมอน ชิ้นโตๆ โอ้โห นี่แหละเขาบอกว่า ยกมาทั้งมหาสมุทร แซ่บ บอกเลยพี่น้องครับผม เหลือหยังที่ปอนบ่ทันกินวะ นี่ ไข่แดง ไข่ปู โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำยำคืออร่อยมากเลย ไม่รู้จะพูดไงดี ผมกินตอนไหนผมก็มีความสุขตอนนั้นนะ จริงๆ เลย ไม่อยาก เยอะมาก หลายพี่น้องครับผม หลายแฮง มีความสุขทุกครั้งที่ได้กินร้านฮ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง ปอนเชื่อแหละเป็นหยังอ่ะ ออเดอร์แกทำไมถึงเยอะ แล้วก็แกส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นยำห้าไข่หรือยำยกร้านแบบนี้นะครับ ยำมหาสมุทรเลย ปอนให้เป็นยำมหาสมุทรเลย ยกมาทั้งมหาสมุทรเลย ต่อให้ของสดแค่ไหน ถ้าไม่มีน้ำยำแซ่บมันก็ไม่แซ่บนะพี่น้องครับผม น้ำยำลาวเด็ดแฮง เขาทำมาพอดี ถ้าใครชอบกินเผ็ด เราก็เติมพริกไปอีก ตัวนี้เนี่ยพอดีเลยนะครับผม เผ็ดพอดี แซ่บๆ ใครสนใจก็ทักเข้าไปโลด ร้านยำโคตรแซ่บสาขายโสธรนะครับ มีร้านเดียวในประเทศไทยนะครับผมพี่น้อง ลองเข้าไปดูสินค้าเขามีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปูไข่ดอง ปูขนมปัง โอ้ ทุกอย่าง จักปูนั่นปูนี่แน่ ผมก็จำบ่ได้ดอก สินค้าเพิ่นหลาย ปูขนมปัง ปูสไปเดอร์แมน นะครับผม ลองไปเบิ่ง หมูแดดดงแดดเดียว ไก่ต้มน้ำปลา มีเบิดเลยนะพี่น้องครับ แซ่บๆ แต่ตัวนี้ก็สุดยอด กินได้ประมาณ 5 ถึง 10 คน บอกเลยนะครับ 5 ถึง 10 คนนะครับ กินคนเดียวใครก็กินไม่หมดหรอกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะครับ สนใจก็ทักเข้าไปเด้อ หรือว่าช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ